มาเป็นมาลูกน้อย ดาว
พี่ดาวมาเล่นน้ำชิวๆ ชิลไหมคะ
ชิลไหมคะพี่ดาว กินหญ้าด้วย
อ๋อ
อาบน้ำด้วย กินน้ำไปนำ อาบน้ำไปนำ มาเด้อ อาบน้ำคลายร้อนแม่แม่ น้ำกะบางเทื่อกะฉีดบ่ฮอดหลังช้างดอกแม่ เอาล้างออกแม่ดิ
แม่ ก็เป็นสีแดงๆ ว่าแม่อยากไปหาผู้บ่าวเหรอบ่
บ่แม่นเหรอบ่ หาผู้บ่าวบ่ลูกอ่ะ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวทางใดล่ะแม่
<laughs>
ติดต่อให้แน่เด้อ
ชิวๆ นะคะ อาบน้ำไปกินหญ้าไป
อาบน้ำกินหญ้า
แซ่บบ่ เว้าสู่แม่ๆ ฟังเบิ่ง แซ่บบ่ แม่
ไปเรื่อย
หันหน้ามาเร็ว
มา มา มาลูกมา
อ้าว ฝากติดตามช่องพังละอองดาวด้วยนะคะแม่ๆ มื้อนี้มีคลิปน่ารักน่ารัก บ่แม่นคลิปน่ารักดอกเนาะแม่ คลิปซื่อๆ คลิปซื่อๆ เบิ่งว่า <laughs> นิ่งเชียว ชิลมากค่ะ น้ำก็มีคนฉีดให้ กินหญ้า เออ เอาเลยนั่นละ เออ แซ่บหม่องนั่นละแม่ อร่อยตรงนี้ล่ะค่ะ ว่าซั่นว่า นั่นบ่ เว้ย เบิ่งให้มาอาบน้ำเบิ่ง ย่านแต่อันนี้ เบิ่งหน้าผากแม่ อาบน้ำจั่งใดหน้าผากคือบ่เปียก
อาทิตย์หนึ่งอาบสองเทื่อ ฝนสิมาแล้วล่ะ อาบน้ำฝน
อาบน้ำฝนว่าซั่นว่า โอ้ย หญ้างามอยู่เด้แม่ คันฝนมานะ นี่ฝนเริ่มหายแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว หญ้าก็ได้ อร่อยเลย
กำลังไปปลูก
อากาศก็แปรปรวน แม่ๆ ดูแลรักษาสุขภาพนำเด้อ แม่ๆ จ๋า เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดเนาะแม่
มา ไปบ่ฮอดลูกมา มา มา เร็ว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 
เร็วยังไงจะกินหญ้าอยู่ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ละอองดาวด้วยนะคะ มาแล้ว หันมาแล้ว ว้าย คนสวย พอบอกให้แม่ๆ เป็นกำลังใจหันมาเลย ไปใส่ละคะ
มาอาบน้ำหน้าบ่ล้าง มานี่ หันหน้ามาล้างหน้า มาล้างหน้าก่อนลูก พี่ดาว พี่ดาวมา
สายหัก สายหัก
พี่ดาว อุ้ย เว้าบักอย่างง่ายเลย
เฮ้ย
พี่ดาวมาแล้ว
เว้าง่ายเว้าม่วนล่ะเนาะแม่เนาะ
มาลูกมา เพิ่นสิว่าน้ำบ่อาบน้ำ